สวัสดีค่ะทุกคนวลิงนะคะ วันนี้นะคะโบก็จะพาทุกคนมาดูคลิปนะคะ ที่ปีนี้ตอนต้นปีนะคะ โบได้มีการไปเที่ยวนะคะ ช่วงหานเจียก็คือช่วงปิดเทอมฤดูหนาวนะคะ ซึ่งได้ไปทางตอนเหนือนะคะ ตอนเหนือก็คือมณฑลซานซีหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเนาะเป็น ที่ที่เราจะไม่ค่อยได้รู้จักชื่อมากนะคะ แต่เป็นเมืองที่ น่าเที่ยวเมืองหนึ่งเลยนะทำไมโบถึงไปที่เมืองนี้นะคะ เมืองนี้ก็คือตอนที่โบทำงานเป็นล่ามอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง2 ปีนะคะ ก็ได้รู้จักกับพวกน้องๆที่ อาศัยกันอยู่ที่เมืองนี้นะคะ ก็ซานซีนั่นเป็นครั้งแรกเลยที่ ได้รู้ว่า เอ๊ะมณฑลนี้เป็นยังไง มีความเป็นมาประมาณไหน ซึ่งเราก็แบบ เอ้ย ได้รับปากกับน้องๆที่เขาเรียนจบนะคะ แบบก็เรียนแลกเปลี่ยนใช่ไหมเรียนจบกลับประเทศ แล้วเราก็ได้มาเรียนต่อที่จีนด้วยปีนี้นะคะ ช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาฤดูหนาวเราก็เลยอ่ะเราเคยพูดเอาไว้ว่าเดี๋ยวเราค่อยเจอกันที่จีนนะอะไรเงี้ย เรารับปากเอาไว้เราก็เลยอ่ะไหนๆเราก็จะไปเที่ยวแล้วไปที่นี่ละกัน แล้วเราก็ไปคนเดียวด้วยนะคะ ก็คือแบบเอ้ยถ้าไปที่นี่ก็แบบอ่ะไปเจอทุกคนอะไรเงี้ย พอคราวนี้นะคะ เราก็ได้มีการเตรียมสัมภาระแล้วก็ไปช่วงก่อนตรุษจีนประมาณ 2-3 วันนะคะ ก็ กะว่าไปแบบไปกั้วเจียที่นู่นนะคะ ก็ประมาณอาทิตย์นึงหรืออะไรแถวๆนี้นะคะ ตอนที่เราไปนะคะ เราก็จะไปลงกันที่ เมืองหลักของซานซีนะคะ ก็คือไทหยวนนะคะ เราต้องพูดก่อนนะคะว่าเมืองนี้ซานซีนะขึ้นชื่อว่าเป็นแบบเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นเน้นเรื่องของประวัติศาสตร์ความโบราณมีอู่ไถซานนะคะ ที่เป็นภูเขาที่มีชื่อมากแล้วก็ปรากฏใน หลายๆบทกวีอะไรอย่างเงี้ยนะที่นี่นะคะถ้าไม่พูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์ยาวนานเนี่ย เราก็จะรู้จักกันในนามของที่น้องๆเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือเมืองนี้เป็นเมืองที่ผลิตถ่านหินนะคะ มีถ่านหินค่อนข้างเยอะเป็นแหล่งถ่านหินเลยนะคะนี้ทำให้ที่เนี่ยเป็นเมืองที่ผลิตนะคะ ผลิตไฟฟ้าของจีนนะคะ แบบ เมืองนี้น้องๆพูดว่าถ้าเมืองเขาไฟดับ ดับทั้งประเทศจีนนะคะ ก็คือฟังดูแบบ夸张ใช่ไหมฟังดูแบบเวอร์แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ก็คือเป็นแหล่งผลิตไฟเลยทำไมพูดถึงพูดอย่างนี้นะคะ เพราะว่า ตอนที่โบไปช่วงตรุษจีนเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าที่จีนนะคะ ช่วงตรุษจีนเขาจะมีการกวาดเติ้งหลงใช่ไหมก็คือการแขวน โคมไฟใช่ไหมโคมแดง แต่ว่ายุคนี้ของจีนนะคะเขาก็เป็นบ้านที่ไม่ใช่บ้านแบบแต่ก่อนเนาะไม่ได้เป็นหลังอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคอนโดเป็นอะไรอย่างงี้ที่เป็นห้องเช่าเป็นอะไร feel นี้ใช่ไหมคะทำให้แต่ละบ้านเนี่ยเขาก็จะมีการตกแต่งไฟอารมณ์คล้ายๆคริสต์มาสนะคะก็จะมีสีแดงสีเหลืองสีม่วงสีอะไรก็ว่ากันไปแบบ โอ้โห นะคะ คือแบบหลากหลายสีสันแน่นอน และสิ่งหนึ่งที่โบชอบที่นี่นะคะ ที่โบไปเที่ยวก็คือแสงสีเขาที่คือชอบจริงๆ และที่ประทับใจที่สุดก็คือพลุของที่นั่นนะคะ เราจะรู้ว่าช่วงตรุษจีนเขาจะมีการจุดประทัดจุดพลุอะไรกัน เพราะว่าความเรื่อเน่าใช่ไหมความแบบคึกคืนก็เป็นเรื่องของแบบ เป็นเรื่องโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของชาวจีนใช่ไหมคะ ก็เลยแบบเอ้ยแต่เราไม่คิดว่าเราจะเจอความแบบ Amazing แบบนี้ เพราะเราก็ไม่ได้มาที่จีนนานเนาะ ก็คือ เราว่า Amazing ว่าที่ไทยเราก็จะจุดเป็นประทัดแบบยาวๆใช่ไหมแบบมีเป็นร้อยก็จุดเป็นร้อย มีแบบบ้านไหนจุดแบบจุดว่ากันไป แต่ทีนี้ที่เราไปเนี่ยเรียกได้ว่าเกิดสงครามได้เลยนะคะ เป็นสงคราม โอ้โห ไม่ใช่เออจ้าแล้วสภาพนี้นะคะ คือแบบสงครามโลกนะคะ แบบไม่ใช่สงครามโลกครั้งที่สองนะแบบเกิดศึกแน่นอนเพราะว่าอะไร เพราะว่าที่จีนจนช่วงนั้น ถึงขั้นว่าจุดหนักขนาดไหนนะคะ จุดหนักถึงที่ขนาดว่ามีคลิปคนจีนเขาทำนะคะ ว่าแบบเกิดสงครามนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มีการแบบ ถ่ายคลิปที่เขามีการจุดพลุนะคะ คือจุดทุกที่จริงๆ ย้ำว่าทุกที่จริงๆ เพราะอะไร เพราะว่า โบนะคะ มีนัดกินข้าวกับพวกน้องเนาะออกไปเที่ยวแบบไปเที่ยวข้างนอกมาคนเดียวตลอดตลอดแล้วคราวนี้ก็เลยตอนเย็นนัดกินข้าวกันก็เลยไปกินข้าว พอไปกินข้าวปุ๊บเกิดเราจะกินข้าวเสร็จนะคะ ก่อนกินเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่ก็อาจจะได้ยินเสียงบ้านแต่เราไม่ได้เห็นนะคะ ก็จะเห็นแบบเอ้ยโน่นนี่นั่นแต่เรายังไม่ได้สังเกตขนาดนั้น แต่พอเรากินข้าวเสร็จปุ๊บแล้วลงมา สิ่งที่เราโดนค่ะอันแรกเลยนะคะ ก็คือน้องมีน้องคนหนึ่งน้องผู้ชายคนหนึ่งนะคะ อารมณ์แบบอาตี๋คนหนึ่งอยู่ข้างฟุตบาทที่มีรถไหว้มงไหว้ไม้รถแบบส่งอาหารเลยก็ตามมอไซค์อย่างเงี้ยนะอยู่นั่น รถยนต์รถอะไรก็จอดเป็นทั่วไปเหมือนบ้านเรานะคะ แล้วน้องเขาจุดพลุตรงนั้นเลย ตรงนั้นเลย ตรงนั้นแบบตรงนั้นเลยนะตรงนั้นต่อหน้าต่อตาเรานะคะ แต่ตอนนั้นนะที่เห็นนะน้องเขาจุดแค่เป็นแบบ เหมือนแบบบ้านเราที่เป็นแบบหมุนๆน่ะที่ช่วงวันลอยกระทงอะไรเงี้ยที่เขาเป็นแบบสปินนะคะ จำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไรอะเนาะก็จะเป็น feel นั้นเป็นแบบกระดกกระแดกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ Amazing คือฝั่งตรงข้ามที่เป็นตึกรามบ้านช่องแบบตึกสูงๆตึกอะไรอย่างเงี้ยจะมีเป็นแบบ เหมือนอารมณ์ feel แบบ อ่ะคอนโดใช่ไหมเขาจะมีแบบพื้นที่ส่วนกลางอะไร feel อย่างนั้นใช่ไหมคะแต่ว่าอันนั้นก็คือเป็นแบบ เป็นที่ทั่วไปนี่แหละถ้าเราเดินตามตึกตามซอกตามอะไรก็จะมีใช่ไหม ก็คือเราก็จะเห็นฝั่งตรงข้ามอะค่ะคือจุดพลุฟึบขึ้นไป คือถ้าบ้านใครอยู่ประมาณระดับ10ชั้นเนี่ย ก็คือแบบ ข้างหน้าต่างเลย ทำไมโบถึงพูดแบบนี้นะคะ เพราะว่าโบประสบมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาคลิปไปดูด้วยเหมือนกัน
对了，那是一片洼地，东西炮群，给我集中火力，打他的一线防御阵地。加农炮连，再推进一点，能推多近就给我推多近。
ก็คือนั่นเป็นความ Amazing มากแบบแล้วจุดตรงนี้ จุดตรงนั้น หัวมุมตรงนั้นก็จุดหัวมุมตรงนั้นก็จุดแล้วจุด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 แล้ววันนั้นก็คือแบบฮึ แบบฮึ เราก็เลยได้ถามพวกน้องๆที่รู้จักนะคะว่า นี่พวกเธอจุดกันขนาดนี้เลยเหรอ แต่พวกน้องบอกว่าอะไรคะพวกน้องบอกว่านี่เมืองฉันห้ามแล้วนะ ปีนี้ห้ามแล้วนะแบบถ้าโดนนี่นั่นคนตำรวจก็จะจับ แต่กลายเป็นว่าอะไรคะ ไม่สนค่ะ นี่คือจุดไปเลย แล้วพอทุกคนจุดกันทั่วเมืองจับใครล่ะ ตำรวจจะไปจับใครดีคะ ถูกไหมคะ ก็คือจุดกันแบบ เมามันมากนี่ขนาดห้ามแล้วนะคะ ย้ำเลยว่าจุดอย่างเมามันมากจริงๆ คือไปอยู่ช่วงนั้นอะ ไม่ว่าจะตี 1ตี 2ตี 3จนถึง6 โมงเช้าก็คือจุด จุดจริงๆ จุดจริงจัง เพราะว่า โรงแรมที่โบไปพักคือมันก็จะมีอยู่2-3ที่ใช่ไหมคะ ก็คือ อ่ะถ้าเป็นโซนที่เป็นจงกู่โหลนะคะ ก็เป็นกู่โหลอะตรง ย่าน แลนด์มาร์คที่เป็นแบบจีนๆย่านช้อปปิ้งย่านอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะมันก็จะจุดเป็นสวยๆอันนี้ก็จะมีคลิปไปดูนะคะ แต่ว่า อันที่เป็นแบบ Amazing จริงๆ คือเราก็ไปอยู่สักพักเราก็เห็นทุกวันใช่ไหมแต่วันที่เราแบบ ยังจุดอยู่เหรอ คือมันผ่านตรุษจีนมาแล้วประมาณแบบกี่วันใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าคงไม่จุดเยอะขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าแบบเรานอนอยู่ แล้วคือแบบหน้าต่างเราอะ ข้างนอกก็คือแบบปึ้งปึ้งปึ้งแบบปุ้งปุ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ประมาณตอนนั้นมันตีเท่าไหร่เนี่ยแล้วเราก็เปิดหน้าต่างออกไป ไม่เห็น อาจจะอยู่ไกลๆแล้วก็อ่ะไม่เห็น โอเคไม่เห็น พอคราวนี้ผ่านไปอีกสักพักหนึ่ง อ่ะมีเสียงไม่ไหวแล้วฉันจะนอนไม่ได้นะอะไรมันอยู่ใกล้มากเลยเปิดไปปุ๊บ
ฉันก็ว่าทำไมมันอยู่ดังจังเลย มันอยู่ตรงนี้บ้าเอ้ย เฮ้ยให้ตายเถอะ
ข้างหน้าต่างเลยจ้าบนหัวเลยจ้าเพราะตอนนั้นนอนอยู่ชั้น2ชั้น3เนี่ยค่ะก็คือกลางหัวเลยจ้าย่านนั้นเลยแล้วตอนนั้นประมาณแบบคือทุกคนเขาเงียบหมดแล้วอะคือเขาก็หยุดแบบ ห้างเฮิ่งเขาก็หยุดใช่ไหมร้านเลิศเขาก็ปิดแล้วอะไรเงี้ย ก็คือกลางตรงนั้นเลยนะแม่ นี่ก็คือคลิปนะคะเดี๋ยวจะเอาคลิปให้ทุกคนดูนะคะว่ายืนยันสิ่งที่โบพูดนะคะซึ่งเป็นประสบการณ์ที่สวยสวยยอมรับว่าสวยแบบสวยมากนะคะแต่ก็ ถ้าไปช่วงนั้นก็ต้องยอมรับนิดนึงว่าถ้าเขาจุดก็ต้องยอมให้เขาจุดนะจ๊ะอาจจะมีแบบ มีคุณลุงคุณป้ามาบ่นบ้าง แต่ก็คือแบบจุดเสร็จวิ่งหนีก็ไม่รู้ว่าเป็นใครถูกไหมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือมาแชร์กันว่าแบบ ถ้าไปช่วงตรุษจีน ก็จะมีการจุดพลุซึ่งเป็นแบบคลิปที่เราจะส่งให้ดูต่อไปนี้นะคะ ซึ่ง Amazing มากๆ คลิปนี้ก็คือจะเป็นพูดถึงเรื่องของพลุนะคะ ให้ทุกคน ดูคร่าวๆก่อนมันเป็น feel บรรยากาศประมาณนี้ แล้วเราก็จะให้เห็นคลิปถัดไปที่เป็นเรื่องของการว่าเราไปเที่ยวสถานที่เที่ยวต่างๆนะคะ ที่เราไปตะลอนตะลอนมานะคะ แล้วก็จะบอกประวัติคร่าวๆหรือแบบประสบการณ์ที่เจอมานะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรจากคลิปนี้นะคะ ก็มณฑลชานซีถ้าทุกคนมีโอกาสก็ลองไปเที่ยวกันดูนะคะ บินตรงไปไทหยวนได้เลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เราไปดูกันได้เลยจริง